ฮัลโหลครับพี่ชายใหญ่ครับพี่ชายใหญ่
ครับ
ฮัลโหลครับพี่ชายใหญ่
ครับผม
เลขเลยครับ
มานี่ครับมานี่ครับมานี่ครับ มานี่ครับมานี่เนี่ยครับ อ้าว อันนี้คือคุณมีโจทย์นะครับคือคุณทำอะไรใครไปครับ
ทำอะไรอ่ะไม่ได้ทำเลยครับวันนี้ไม่ได้ทำเลย
ไม่คุณฟังผมก่อนนะครับตอนนี้นะครับบัญชีของคุณนะครับผมมาจากกรมตรวจสอบทรัพย์สินของสตาร์เฮาส์นะครับบัญชีของคุณนะครับมีบัญชีม้านะครับมีการเงินเข้าเงินออกจำนวนมากนะครับ
ไม่ครับไม่ครับที่บ้านเลี้ยงหมาครับไม่ได้เลี้ยงหมาครับไม่ได้มีไม่ได้เป็นบัญชีหมาแทน
ฟังผมก่อนนะครับก็คือตอนนี้บัญชีของคุณใช่ครับใช่นะครับคือบัญชีม้านะครับ
หมาครับเลี้ยงหมาไม่ได้เลี้ยงหมาครับ
ฟังก่อนครับฟังก่อนนะครับ
ครับ
ถ้าคุณอยาก เปลี่ยนจากดำเป็นขาวนะครับ ผมสามารถตรวจสอบทรัพย์สินของคุณได้โอนตังมาครับ3378นะครับ
นั่นเป็นข่าวคืออะไรครับ
ไม่ก็คือตอนนี้เงินคุณเป็นเงินพวกเงินฟอกเงินอะไรเงินไม่ดีครับเงินสกปรกครับผมสามารถเป็นทำเป็นแบบอันเงินขาวได้ครับ
อ๋ออารมณ์คือเงินผมมาจากการแบบพวกเว็บพนันอะไร
คือฟอกอะครับคือฟอกมาครับ
ใช่ครับ อ้าวจะทำยังไงครับผมแจ้งตำรวจนะขึ้นศาลนี่หลายเดือนเลยนะ
โดนนะ
จะลงเนี่ย
โดนจริงนะ
แล้วผมต้องทำไงครับมีวิธีการยังไงให้ผม
เกณฑ์54ครับ
เอางี้เอาเลขเอาโอนตังค์ให้ผมตรวจสอบครับ3378ครับหลักหมื่นขึ้นครับแล้วเรื่องมันจะจบครับถ้าเงินคุณบริสุทธิ์จริงเดี๋ยวผมปล่อยคุณผ่านครับ
คือผมต้องเอาเงินสกปรกของดำอะไรให้คุณใช่ไหม
เดี๋ยวผมต้องฟอกให้เป็นสีขาว
ใช่ครับ
เลขอะไรครับเลขอะไรครับ
ไม่เงินในบัญชีครับ
705ครับ754ครับ
ไอ้โรโมมึงจุดดิ3378 3378
นี่ครับนี่ครับผมมีเนี่ยของดำอ่ะ อันนี้มันรวมในกฎหมายไหมครับ มันเป็นงานดำครับของดำ
มันคือถ่านเหรอครับ
มันเป็นถ่านครับใช่
เอาเรื่อง
ไม่
ถ้าเขาให้ถ่านมึงอ่ะ
เป็นถ่านหรือรังผึ้งครับ
ไม่มันต้องเป็นเงินในบัญชีครับเอาอย่างนี้เป็นกับข้าวก็ได้ครับกับข้าวผมสามารถตรวจสอบยาพิษได้เหมือนกันครับ
ไม่ไปเก่งหลายด้านเลยนะครับเก่งหลายด้านกันไม่ไปช่วยอะไรที่มันมีประโยชน์กันนี่นะครับ
ไม่
เอาเรื่อง
เป็นหน่วยงานนะครับทางรัฐครับทางรัฐอันนี้ผมทางหน่วยงานทางรัฐนะ
รัฐไหน
เลข2430
ขอดูบัตรขอดูบัตรหน่วยงานรัฐได้ไหม
ครับ
โอ้มันดูไม่ได้ครับหน่วยงาน
ใช่ครับ
ทางรัฐ
เลขอะไรครับ
อ๋อเปิดเผยตัวไม่ได้
ใช่ครับ หน้าตาผมหล่อขนาดนี้ผมว่าจะเป็นบัญชี
ผมจะซวยผมจะซวยใช่ไหมผมจะซวยใช่ไหมถ้ามันเป็นเรื่องพวกเนี้ย
8
อะไรนะครับ
ผมจะซวยในข้างหน้าใช่ไหมถ้ามันเป็นเรื่องพวกนี้ในอนาคตใช่ไหม
ครับใช่ครับ
ใช่ครับคุณจะซวยครับเพราะว่าบัญชีคุณเหมือนคุณเข้ามาบัญชีตกไปได้หรือเปล่า
คือแบบไปไหนก็เจอครับ
เขาให้เปิดบัญชีมาไง
430ครับ
เขาเอา
ถ้าทำให้ผมเชื่อใจอย่างนี้แบบอ่านชื่อบัญชีผมได้ไหมผมจะได้เชื่อ
ไอ้สอง
ชื่อบัญชีเหรอครับ
เอาเรื่องด้วย
เอาอย่างนี้ คุณต้องโอนตังมาก่อนครับบาทหนึ่งครับเพราะว่า ผมจะสามารถตรวจสอบได้ครับ
อ้าว
ตอนนี้
ไม่ตอนแรกพี่ตรวจสอบผมว่าผมเป็นบัญชีม้าแล้วพี่ก็ต้องรู้ตัวตนผมดิ
ไม่มันต้องมีหมายครับมันถึงจะพูดได้ครับ
อ้าวแล้วพี่ไม่มีหมายนะพี่มาพูดอย่างนี้ผมก็แจ้งนะ
ไม่
ครับคือตอนนี้มันมีแค่ตำแหน่งคุณครับ
ไม่ถ้าออกหมายก็คือคุณจะผิดกฎหมายเลยครับผมไม่อยากทำร้ายคุณไงผมเลยมาทักก่อน
คือมาเตือน
ใช่ครับ
เขาก็คือรู้แค่ตำแหน่งแต่ว่าไม่รู้ชื่อ
ใช่ครับคือตอนนี้ใช่ครับผม ตอนนี้มาเตือน
นี่หน่วยงานไหนครับเนี่ยแปลกนะเนี่ย
เขาไม่เขาเขียนเขาเอาหน้าคุณมาแล้วเขาบอกว่าคนนี้แหละครับ
อ๋อแต่ไม่มีชื่อ
วนเวียนอยู่โต๊ะคาสิโน
เขาบอกแค่ว่าคนนี้ครับ
และเปิดบัญชี
บัญชีอะไร
เปิดบัญชีมาครับบัญชีมา
ผมเลี้ยงหมาครับผมเปิดบัญชีกับหมาครับ
คุณเอาโต๊ะคุณเอาบัตรประชาชนคุณไปตกไปที่ไหนเปล่าพวกเขาวิชาชีพเขาเอาไปเปิด
ไม่มีครับไม่มีไม่มีครับบัตรประชาชนอยู่กับตัวผมตลอดในกระเป๋าสตางค์เนี่ยรู้ได้เลย
คุณทำแบบมือถือตกไป
เฮ้ยคอลเซ็นเตอร์ป่ะคอลเซ็นเตอร์ป่ะ
ไม่ใช่ครับ
นี่มาจากไหนปอยเปตเหรอ
เร็วๆครับ
ไม่ใช่นะ
เขาตัดไฟแล้วเขาตัดไฟแล้วมาล้าลานแถวนี้เหรอ
บริสุทธิ์ครับบริสุทธิ์
ไม่ผมเดินออกงานครับเดินออกงานครับนิดหน่อยครับไม่ก็คืออันนี้ผมพูดตามตรงก็คือหลักหมื่นครับพอได้ครับ3378ครับ
เงียบ
ไม่คือคุณยังไม่รู้ชื่อผมเลยอ่ะผมจะไปให้คุณได้ไงอ่ะ
ไม่ผมก็ไม่รู้ชื่อคุณแต่เขาบอกมาทางหน่วยงานรัฐเขาบอกมาคนนี้แหละ
คือเขาไม่ได้บอกชื่อคุณครับเขา
ชี้
ส่งแค่หน้าให้ดูครับ
ใช่ครับ
ชี้
ครับ
ชี้ที่ไหนครับชี้ที่ไหน
โอ้ยสำนักงานผมอยู่บนตึก
มันเป็นเรื่องความลับครับมันไม่ได้
สำนักงานผมอยู่บนตึกอ่ะเห็นไหมเขาชี้ลงมาว่าคนนี้เลยเขาบอกว่าคนนี้เลย
โอ้
ใช่ครับ
เห็นไหมครับตึกตอนนั้น
ผมกลัวนะว่าผมโดนจับได้ไหม
ได้ครับเดี๋ยวผมแจ้ในเมื่อเรารู้จักกันแล้วว่า
แค่นี้ดีกว่าครับ
ในเมื่อเรารู้จักกันแล้ว
แบบว่าอ้อมแล้วครับเอาไงครับ
ครับไม่ผมกลัวครับผมแต่ผมไม่รู้ว่าพี่มาจากหน่วยงานไหนแบบจริงไม่จริงอะไรผมยังไม่รู้เรื่องเลยครับ
มันจริงอยู่แล้วครับผมมีคนยืนยันให้
คุณแค่กิฟของที่แบบมันเป็นราคา10,000ครับ
ครับเป็นข้าวก็ได้ครับผมสามารถตรวจสอบยาพิษได้ครับ
ใช่ครับข้าวก็ได้ครับ คือเรื่อง
เป็นช็อกโกแลตได้ไหมครับช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตโอ้มันไม่มีราคาดิครับ
แค่ข้าวเองครับแค่ข้าว
ขอดูใบได้ไหมขอช็อกโกแลตดูใบได้ไหม
ช็อกโกแลตดูใบมีครับมีช็อกโกแลตดูใบ
สีทองอ่ะ
ทองอ่ะสีทองอ่ะ
golden ticket เหรอ
ใช่ครับ3378นะครับ
ใช่เหรอไม่ใช่เหรอมันอันเดียวเหรอ
754ครับ
หลายอันครับหลายอันครับมีเท่าไหร่ก็ให้หมดเลยครับ
ใช่ครับ
พี่อะไรช่องอะไรนะครับ
ครับน้องอย่าเพิ่งก่อนหน่วยงานทางรัฐเขาตรวจสอบอยู่นะน้องอย่าเพิ่ง
โหลพี่อันนี้พี่คอเซ็นเตอร์
เราไปคุยกันที่โรงพักไหมผมว่า
ตรงนี้เลยครับ
หน้าโรงพักหน้าโรงพักดีกว่าหน้าโรงพักดีกว่า
เอาคุยกันที่โรงพักดีกว่า
โรงพักเลยเหรอครับ
โรงพักเลยดีกว่ามันจะได้คุยง่ายเพราะว่ามันจะได้ตรวจสอบกันง่ายอ่ะ
น้องหยุดก่อนน้องหยุดก่อนน้องพี่ขอคุยกับทีมงานพี่ก่อนน้อง
โอเคครับโอเคครับ
น้องหยุดตรงนี้นะน้องจอดตรงนี้นะ
กูเว้ยชนกูกับตายเอาสิ
คุณก็ขู่เลยนะน้องมานี่ก่อนน้องมานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน
ไม่เดี๋ยวผมไปแจ้งผมจะไปแจ้งผมจะไปลงบันทึกประจำวันก่อนว่าผมไม่มีบัญชีม้า
เสร็จแล้วครับตรงนี้ครับตรงนี้ครับ
ไม่เขาทำออนไลน์กันแล้วน้องเขาทำออนไลน์กันแล้วเขาไม่ได้
โทรออนไลน์เหรอพี่
ใช่ครับลงบันทึกประจำวันออนไลน์ครับน้องมานี่มานี่ตามมาตามมาตามมาครับน้องตามมาตามมานะอันนี้สำนักงานพี่เองสำนักงานพี่เองสำนักงานพี่เองตามมาตามมา
ตรงไหนพี่ในซ่องในซอกในซ่องเนี่ยนะ
ไม่ทางนี้ครับน้องทางนี้นี่น้องทางนี้ทางนี้ทางนี้
แล้วครับ
เฮ้ยไอ้หนุ่ม มึงจะยอมดีไหม
มึงจะยอม
ตอนแรกกูขอดีนะ
อ้าว
มึงเป็นเฮียอะไรวะ
พี่มาเฟียเหรอครับ
ใช่ครับขาดใจด้วย
คือกูไม่ใช่มาเฟีย
คือจะยังไงคือจะยังไงคือตอนนี้เองอยู่ในซอยเกี่ยวกับพี่เอายังไงวะ
ไม่พี่ใจเย็นดิผมยอม
ไม่แค่แบบแค่ข้าวเองเว้ย
ไม่
ไม่แค่ข้าวเองไม่จานเดียวเองเว้ย
ไม่ผม
คือใจเหรอวะ
ผมยอมครับผมยอมอยู่แล้วแต่ว่าแต่เยอะผม
ไม่แค่ข้าวเอง
ไม่มันครับผมเข้าใจพี่อยากได้ข้าวแต่ผมไม่มีให้
เงิน
ครับเงิน10,000
เงินมันอยู่ในบัญชีครับ ประเด็นอะ
โอนได้ครับ
โอนได้ครับ
โทรศัพท์ผมไม่มีผมเพิ่งโดนปล้นไปเมื่อวานเนี่ย
ยิบไปให้มันดิ
กิ๊บเอาผมยืมก่อนได้ไหม เดี๋ยวผมโอนให้เลย
ยิบสิ
กูกี้ไม่ได้สัตว์กูกี้ไม่เป็นเฮ้ยกูหาโทรศัพท์กูไม่เจอเฮ้ยไม่น้องน้องอย่า
ไม่ผมไม่ได้เล่นลิ้นผมกลัวจริง แต่ถ้าพี่โอนโทรศัพท์ให้ผมเนี่ยผมโอนได้เลย10,000
เอาไปโทรศัพท์ไป
ไอ้โรบมึงเอาไปดิโทรศัพท์มึงอะ
เอาไปเลย ไม่ผมไม่อยากโลดไปหาพ่อหาแม่
เอางี้น้องอ่ะเดี๋ยวถ้าน้องยังไม่มีเดี๋ยวพี่จะจับน้องไปเป็นตัวประกันนะพ่อแม่น้องต้องตามมาตามตัวนะอยู่ปอยปิดนะ
เอากูฆ่าเลยอะ
เอายังไง
ไม่ฆ่าพี่ไม่ได้ตังค์นะ
ปอยปิด
ไม่ได้
ไม่กูไปขู่เอาจากพ่อแม่เอาขู่เอาจากพ่อแม่
เออเนี่ยความคิดพี่หัวดีแต่ความคิดพี่หัวแดงเนี่ยโง่ไปหน่อยเพราะเขาจะฆ่าอย่างเดียว
เมื่อกี้พูดอะไรนะครับ
มึงฟังก่อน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 น้องเงียบก่อน
ไม่
เมื่อกี้พูดอะไรนะ
เรารับค่าตัวมันดีกว่า และเอามันไปเรียกค่าไถ่จากพ่อแม่ มึงมีโทรศัพท์ไหมหาพ่อแม่ดิ
ผมไม่มีผมก็ยืมพี่เนี่ยผมจะยืมพี่เนี่ย
เดี๋ยวพาไปซื้อเดี๋ยวพาไปซื้อไปเบิกรถมาโนโมไปเบิกรถมา
โอเคพี่
ไปเบิกรถมานะสอนอไปเบิกรถมาเอา
ทางไหนพี่ไปทางนี้เหรอ
อย่านี้อย่านี้
ไม่ใช่เอาแล้วผมลองนี้นะ
นี่แหละ
เอาเราตรงนี้เราตรงนี้นะ
ให้โอกาสโจรมึงพลาดแล้วดอสันมึงพลาด
ไม่ผมไม่ได้เป็นตัวผมยอมจริงผมยอมจริง
ไปไปมึงไปมึงไปมึงไป
อ่ะพี่เฝ้าผมคนหนึงก็ได้อ่ะ
ไปเบิกรถมาไปเบิกรถมาไปเบิกรถมา เอาน้องเองมีเองมีเบอร์ไหมเองมีเบอร์พ่อแม่ไหม
ครับพี่ มีครับแต่ไม่มีโทรศัพท์ครับ
ได้เดี๋ยวพี่พาไปซื้อ
ครับพี่
เดี๋ยว เอง FaceTime หาพ่อแม่นะให้พ่อแม่เอาตังค์มาให้นะ
เดี๋ยวผมโทร นั้นพี่กินโทรศัพท์ผมหน่อย
เดี๋ยวรอเดี๋ยวพาไปซื้อ
ผมโทรหาพ่อแม่นะผมโทรหาพ่อแม่นะ
เอา
โทรหา โทรเลย เออ
น้องพี่เป็นทนายนะน้องพี่เป็นทนายนะ
เอาทนายกันเรื่องของมึงกูไม่ได้เป็นเจ้าความดิ ฮะ ทนายคอลเซ็นเตอร์หาของมึงหาของเหรอ ฮะ ไปไม่ได้ เหนื่อยอ่ะ แรงตามลมล้มตามพื้นเนี่ยแรงตามลมล้มตามพื้นเนี่ย ไปไหนวะ ไปไหนแล้ววะไอ้เหี้ยเมื่อกี้ถือศพเพื่อนไปไหนแล้ววะ เอาไปไหนแล้ววะเมื่อกี้มันวิ่งศพอยู่แถวนี้เลย ไม่เอาไงมึงจะเอาไง ไม่ได้เลยจังหวัดเลยจังหวัดสี่มือเว้ยจังหวัดสี่มือเว้ย จังหวัดสี่มือเว้ยจังหวัดสี่มือเว้ย เอามาตายเอามาตายอ่ะ บอกมึงแล้ว ลี่อาจจะเป็นคนไอเนี่ยจะเป็นโจรจะเป็นคอลเซ็นเตอร์นี่ไงสุดท้ายไงกรรมไง กฎจดของกรรมมันยุติธรรมเสมอเว้ยกูเตือนมึงแล้วกูบอกไปแล้วเคยเตือนไปแล้วเว้ย สิ่งชั่วๆที่มึงเคยทำอ่ะ ไม่เกี่ยวนะไปละ ไอ้เหี้ย <laughs> ว่าปล่อยโตอ่ะไอ้เหี้ย